ม่สาวใส่ซีทรูเดินเฉิดฉายที่โรงแรมแต่ดราม่าเกิดดูผิดที่ผิดทางไปหน่อย เป็นม่ายสาวสุดแซ่บของวงการบันเทิงแล้วตอนนี้สำหรับอุ้มลักขณา ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์คลิปของตัวเองใส่ชุดซีทรูบางเฉียบที่ด้านในเป็นบิกินี่สีดำ เดินจูงมือลูกสาวในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งแต่หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป กลับมาชาวเน็ตเข้ามาดราม่าว่าชุดนี้ของแม่อุ้มเหมาะกับการใส่เดินที่ทะเลมากกว่า มันดูผิดที่ผิดทางเกินไป หลังจากกระแสดราม่าแม่อุ้มได้ออกมาชี้แจงว่าโรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางโรงแรม และหลายคนก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แถวนั้นเพื่อลงเล่นน้ำกันเยอะแยะ เขาใส่ชุดว่ายน้ำกันเป็นเรื่องปกติทุกคนที่มาบริเวณกลางโรงแรมมันคือสระว่ายน้ำ สามารถใส่ชุดว่ายน้ำเดินได้ทั้งโรงแรมเลยและเขาจะมีร้านอาหารอยู่ติดสระว่ายน้ำเลยเขตที่มาไม่มีข้อห้ามว่าห้ามใส่ชุดว่ายน้ำเขาก็มาถ่ายแบบเต็มไปหมดเลยชุดที่อุ้มใส่ใส่ลงมาจากห้องเดินอยู่บริเวณรอบสระว่ายน้ำเท่านั้น แต่พอไปทานอาหารอุ้มมีเสื้อคลุมส่วนน้องดิสนีย์เห็นอุ้มใส่ชุดว่ายน้ำมาตั้งแต่เขาเกิดเลย ส่วนตัวอุ้มก็มีการสอนลูกให้มีการแต่งตัวแบบถูกกาลเทศะ